สวัสดีครับ ผมนพ QC Car Audio วันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งผลงานนะครับ ของทางร้าน QC ก็เป็นรถปิกอัพ 4 ประตูยอดนิยมนะครับ คือ Vigo นะครับ ก็จะมีลูกค้าเนี่ยเอารถเข้ามาให้เรานะครับทำการติดตั้ง มีทั้งแนวแบบรถดัง แนวเน้นเวทีเสียงแบบ soundstage แบบ HQ ในรถนะครับ แต่รถคันนี้เนี่ยต้องการฟังในรถก็ดีนะครับ แล้วก็เปิดโชว์แบบรอบๆรถเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ เราตามมาดูนะครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกรถคันนี้ เราเลือกวิทยุของ Kenwood รุ่น DMX 7022 นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับ หรือจะ Mirror Link เอาจากโทรศัพท์เนี่ยขึ้นไปโชว์ที่หน้าจอด้วยระบบของ Android ก็สามารถทำได้นะครับ จากอุปกรณ์ตัวแรกวิทยุเนี่ยส่งต่อเข้าหัวใจของระบบของรถคันนี้ ก็คือ DSP ของ Prism นะครับ รุ่น MS 10-8 DSP ตัวนี้เป็น DSP Amp 8 Channel นะครับ โดยมีกำลังขับนะครับ2 Channel แรกเนี่ยเรานำมาบิดขับซับ ด้านหลังนะครับ ขนาด 10 นิ้ว ตีตู้ไว้หลังรถนะครับ สามารถพับเบาะได้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปขยับแปลงเบาะเลยนะครับ อีก 6 Channel ที่เหลือ ก็ขับมาขับลำโพง ขนาด 6 นิ้วนะครับที่ประตู แล้วก็ลำโพง 3 นิ้วและเสียงแหลม โดยเราทำการหล่อเสา A pillar นะครับ ให้ได้มุมกระจายเสียงที่ดีที่สุดสำหรับการนั่งฟังในรถนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่เป็นหัวใจอีกอันนึงหลักๆ ก็คือการจูนเสียง โดยทางการ QC เนี่ยทำการจูนเสียงด้วยโปรแกรมของ Clio นะครับ เพื่อทำการวัด Time Alignment จากซับอยู่หลังรถเนี่ยกับลำโพงเสียงกลางเนี่ยให้ได้ soundstage ที่สมบูรณ์แบบนะครับ หลังจากเราใช้โปรแกรมเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับรถทางร้านทุกคันเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็จะขึ้นทำการ fine tune นะครับอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้ได้รายละเอียดเสียงที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็เรียกว่า ครบจบไปอีกหนึ่งคันนะครับกับผลงานดีๆของทางร้าน ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ อยากจะชมรถแบบไหนหรือต้องการข้อมูลอะไร ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Must be a million boys living in a great big city. I know that one of them is just right for me. I look downtown, downtown, all around searching. I know he's out there waiting for me.
นี่เป็น ความได้เปรียบของลำโพง3 ทาง
I know somewhere somebody
พอเสียงร้องมันอยู่ด้านบนเนี่ย ถ้าเราจูนดีเนี่ย มันก็อยู่ใน
somewhere somebody
dashboard ในแนวระนาบอยู่แล้วได้ไหม
waiting for me.
มันก็จะได้เปรียบ นี้ถ้าเกิดเรา
Somewhere somebody's
ถามว่ากลางกับแหลม2ทางอ่ะ
something praying.
เวทีได้ไหมได้ แต่มันจะมีปัญหาคือ
Anywhere in the world.
ความถี่มันจะหายไปบางย่านความถี่ด้วย ระยะที่มันห่างกันน่ะ
You know the street lights shining passing things.
แล้วรูปของเวทีเนี่ยมันจะไม่ ตรงอย่างนี้มันจะเป็นภูเขา
I'm just trying to catch somebody's eye. But all that should have been, would have been, might have been.
Left channel. Right channel. Left channel. Right channel.
ครบแล้วแหละจบ เดี๋ยวเราไปคันนู้นต่อ